พี่ๆหลายคนก็อยากได้จุดขายในราคาสูงใช่ไหมครับ แต่ทำไมอะครับ เวลาเราจะหาจุดขายในราคาสูง เรามักจะได้จุดขายในราคาต่ำเสมอ เพราะว่าเทคนิคของเราไม่มากพอหรือเปล่า และในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ทริคและเทคนิคหนึ่งนะครับในการหาจุดขายในราคาสูง โดยฉบับเซียนหุ้นนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ ฝากพี่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ
เทคนิคที่เราจะมาสอนในคลิปนี้นะครับ หาจุดขายราคาสูงด้วยเทคนิค 2 เส้น 3 จุดนั่นเองนะครับสำหรับพี่ๆหลายๆคนนะครับที่อาจจะเคยเรียนในส่วนของจุดซื้อมาแล้วใช่ไหมครับในส่วนของคลิปที่แล้ว แล้วก็พี่ๆหลายคนที่ยังไม่เคยฟังนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูของคลิปที่แล้วได้นะครับ ผมได้สอนในส่วนของจุดซื้อมาเรียบร้อยแล้ว และวันนี้ครับเราก็จะมาดูในส่วนของจุดขายกันนะครับ ในส่วนของจุดขายเทคนิค 2 เส้น 3 จุดเนี่ยครับผมอยากให้พี่ๆครับมาความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับ ช่วงที่หุ้นของเขาวิ่งขึ้นมานะครับ ให้เราครับหาจุดต่ำ2จุดนั่นเอง และตีเส้นแนวโน้มออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากเราตีเส้นแนวโน้มออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปครับเราไปหาจุดสูงต่อครับ จุดสูงเนี่ยครับต้องเป็นจุดสูงที่เหมาะสม 1 จุด และตีเส้นแนวโน้มแนวรับออกมานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็คือเอา2เส้นที่เราตีครับทั้งจุดต่ำนะครับ และจุดสูงของเขาครับ ตีเป็นจุดมาตัดกัน หลังจากตัดกันเรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถตีเป็นจุดขายในราคาสูงได้นั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูจากตัวอย่างกันนะครับ พี่ๆจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ จากตัวอย่างเลยครับพี่ๆจะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับ ราคาของเขามันเป็นอะไรฮะมันมีการขึ้นมาเรื่อยๆฮะเกิด higher high แล้วก็ย่อใช่ไหมฮะขึ้นย่อขึ้นย่อตามจังหวะอย่างนี้เลยฮะพี่ก็จะดูกันดีๆนะครับ ในสิ่งแรกที่เราต้องดูกันคืออะไรฮะช่วงที่หุ้นของเขาเป็นอะไรฮะแนวโน้มขาขึ้นมาก่อนใช่ไหมฮะช่วงที่หุ้นของเขามีการขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ เราหาอะไรฮะเราหาจุดต่ำ2จุดนั่นเองนะครับ จุดต่ำแรกนะครับ ผมขอใช้เป็นจุดนี้นั่นเอง แล้วก็จุดต่ำที่2นะครับคือของแท่งนี้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้จุดต่ำ2จุดเรียบร้อยแล้วครับ สิ่งต่อไปนะครับที่เราต้องดูกันนะครับ คืออะไรฮะคือจุดสูงนั่นเองนะครับ จุดสูงนะครับพี่ๆสามารถใช้ได้2อย่างครับ อย่างแรกเลยครับ คือจุดสูงที่ราคาของเขาครับ วิ่งไปกระทบกันบ่อยๆนั่นเองและไม่สามารถผ่านได้ครับ ตรงนี้พี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดสูงได้ ซึ่งในส่วนนี้ครับผมก็สามารถใช้ในส่วนของแท่งเทียนนี้ กับแท่งเทียนอันนี้ได้เลยนะครับ ที่ผมบอกครับว่าจุดสูงพี่ๆก็สามารถใช้ในส่วนนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกจุดสูงหนึ่งนะครับที่พี่ๆสามารถใช้ดูได้คือจุดสูงนี้ฮะ ที่ผมวงกลมไว้ครับพี่ๆจะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นจุดสูงนี้ล่ะ เพราะว่าจุดสูงนี้ครับเป็นจุดสูงที่สูงที่สุดแล้วนั่นเองแล้วเขาไม่สามารถผ่านได้ครับพี่ๆก็สามารถตีเป็นจุดสูงได้ หลังจากตีเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆหาอะไรต่อฮะพี่ๆตีเส้นนั่นเองนะครับ ตีเส้นจุดต่ำก่อนนะครับ แล้วก็ตีเส้นจุดสูงครับ หลังจากตีกันเรียบร้อยครับเขาให้2เส้นนี้ของเขาครับ มันตัดกัน หลังจากตัดกันเรียบร้อยครับ เราก็จะได้จุดขายในราคาสูงนั่นเองนะครับ 2สิ่งนะครับที่เราต้องดูกันครับ อย่างแรกเลยครับคือจุดต่ำฮะ จุดต่ำ2จุดนี้นะครับพี่ๆต้องดูกันให้ดีนะครับ แล้วก็อย่างที่2คือจุดสูง2จุดนี้นะครับ ที่ผมบอกฮะจุดสูงที่เหมาะสมอะครับพี่ๆสามารถใช้ดู2อย่างนะครับ อย่างแรกเลยครับคือช่วงที่ราคาของเขาครับมันมีการขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วเขากระทบกันบ่อยอะครับแล้วเขาไม่สามารถผ่านได้แล้วก็ย่อลงมาตรงเนี้ยเราสามารถตีเป็นจุดสูงที่เหมาะสมได้ แล้วก็จุดสูงอีกจุดหนึ่งครับคือจุดนี้ฮะจุดนี้ทำไมต้องเป็นจุดนี้ครับคือจุดที่ราคาของเขามันมีการขึ้นไปไฮใช่ไหมฮะแล้วเขาก็มีการย่อลงยาวอย่างเงี้ยครับพี่ๆก็สามารถตีได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างต่อไปครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันครับตัวอย่างต่อไปจะสังเกตเห็นนะครับว่าจุดต่ำครับผมเอาเป็นจุดนี้นะครับที่ราคาเขาลงมาต่ำสุด แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือจุดนี้นะครับที่ราคาเขาลงมาต่ำสุดนั่นเอง หลังจากเราได้จุดต่ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราเจออะไรต่อฮะจุดสูงฮะที่ผมบอกนะฮะจุดสูงของเราที่เหมาะสมคือจุดสูงอะไรฮะจุดสูงที่ราคาของเขาไปกระทบกันมากที่สุดนั่นเองนะครับจะสังเกตตั้งแต่ช่วงแรกของเขานะครับที่มันมีการขึ้นมาเรื่อยๆฮะขึ้นมาชนไม่ผ่านแนวต้านนี้เขาย่อลงต่อใช่ไหมฮะ ชนนะครับไม่ผ่านแนวต้านนี้เขาย่อลงต่อนะครับชนอีกรอบนึงไม่ผ่านแนวต้านนะครับเขาก็ย่อลงต่อครับจนถึงตรงนี้เขาสามารถทะลุได้ครับเราก็สามารถเอาตรงเนี้ยครับตีเป็นจุดสูงได้นั่นเองที่ผมบอกฮะถ้าเกิดเราได้จุดต่ำและจุดสูงเรียบร้อยแล้วเราตีเป็นเส้นแนวโน้มของเขาออกมาฮะหลังจากตีเส้นแนวโน้มเรียบร้อยฮะ เขาตัดกันนะตรงเนี้ยครับพี่ๆก็สามารถตีตรงแท่งเทียนเนี่ยเป็นจุดขายในราคาสูงได้นั่นเองนะครับ ทวนกันอีกรอบครับในการหาจุดขายราคาสูงนะครับช่วงที่หุ้นของเขามีการวิ่งขึ้นมาฮะหาจุดต่ำ2จุดนั่นเองและตีเส้นแนวโน้มของเขาออกมาหลังจากนั้นนะครับหาจุดสูงที่เหมาะสม1จุดครับตีเส้นแนวโน้มของเขาออกมา1เส้นนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายครับหลังจากที่เราได้2เส้นมาเรียบร้อยครับเราหา2เส้นของเขาครับให้มันมีการตัดกันเกิดขึ้นหลังจากตัดกันเกิดขึ้นนะครับเราชี้ไปที่ตัวแท่งเทียนนะครับเราจะได้เป็นจุดขายในราคาสูงนั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้พี่ๆได้ดูกันนะครับราคาเขามันมีการขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ ขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บเขาชนกับแนวต้านนะครับหรือไม่สามารถผ่านแนวต้านได้เขามีการย่อลงมา ย่อลงมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ย่อลงมาแล้วไงต่อฮะย่อลงมาเรียบร้อยครับราคาเขาครับก็มีการ rebound ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ จุดแรกนะครับที่ต้องดูกันคือจุดต่ำ2จุดนั่นเองจุดต่ำนะครับผมตีเป็นแท่งนี้นะครับกับแท่งนี้นั่นเองนะครับหลังจากเราได้จุดต่ำ2จุดเรียบร้อยครับเราไปดูในส่วนของจุดสูงต่อนั่นเองนะครับจุดสูงนะครับเรามาดูในแท่งเทียนนี้นั่นเองนะครับหลังจากเราได้ของจุดสูงจุดต่ำเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาดูกันเลยฮะการตีเส้นแนวโน้มนั่นเองนะครับหลังจากเราตีเส้นแนวโน้มนะครับพี่ๆจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่าอะไรฮะเขามีการอะไรฮะ เขามีการตัดกันเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งหลังจากตัดกันเรียบร้อยฮะเราตีฮะ ตีไปในส่วนของรูปของแท่งเทียนครับ พี่ๆจะเห็นนะครับว่าในแท่งเทียนเนี้ยครับ จะเป็นแท่งเทียน ที่เราสามารถดูจุดขายในราคาสูงนั่นเองนะครับ ซึ่งในเทคนิคเนี้ยครับ ถ้าเกิดพี่ๆไม่ถนัดนะครับ พี่ๆก็สามารถเอา ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ที่พี่สามารถงานอยู่ครับ ในการช่วยดูได้ด้วยนั่นเองนะครับ เรามาสรุปเนื้อหานะครับกับเทคนิค 2 เส้น 3 จุดนะครับ ในส่วนของจุดขายกันนะครับ อย่างแรกเลยครับ พี่ๆต้องตีอะไรฮะ ตีช่วงที่หุ้นวิ่งขึ้นมาก่อนนะครับ หาจุดต่ำนะครับ 2 จุดนั่นเอง และตีเส้นแนวโน้มของเขาออกมานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หาจุดสูงที่เหมาะสม 1 จุดครับ ตีเส้นแนวโน้มของเขาออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเอา 2 เส้นที่เราเจอเรียบร้อยครับ หรือตีกันเรียบร้อยครับ ทั้งจุดต่ำนะครับ แล้วก็จุดสูงในส่วนนี้ครับ มาตัดกันครับ หลังจากถัดไปครับ เราก็จะได้จุดขายนะครับ ในราคาสูงนั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ในส่วนของการหาจุดขายในราคาสูง โดยฉบับเซียนหุ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดพี่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ